ท้ายกันที่ความน่ารักของนักแสดงช่อง 7HD ที่ไปแจกปฏิทินปีใหม่ให้แฟนๆ ซึ่งอยู่ในช่วงวันคล้ายวันเกิดของภูมิเกียรติภูมิพอดีค่ะ งานนี้เพื่อนนักแสดงเลยรวมตัวกันเซอร์ไพรส์นำโดยยูโรยศวรรษลิววรพล พิ้งค์พลอยปภาวดี แอนนากลึกส์มายืนรวมตัวกันทำทีเป็นสัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิง ส่วนการณัฐชาแอบไปทำหน้าที่ถือเค้กจากช่อง 7HD มาให้ มาพร้อมกับคุณพ่อที่ถือเค้กก้อนใหญ่จากแฟนคลับมาให้ด้วยค่ะ
ก็น้องหล่ออยู่แล้วนะครับ การแสดงน้องก็ดีอยู่แล้ว ก็ขอให้น้อง ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งเลยนะครับ
มอบให้
ปฏิทินเหรอ
ไม่ใช่แอลกอฮอล์เช็ดมือฆ่าเชื้อโรค
โอ้โหหนักเลยเนี่ยเต็มเลยอ่ะขอบคุณทางช่อง7นะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วย
ก็อยากจะอวยพรให้ภูมิ ประสบความสำเร็จ อยากทำอะไรก็ทำครับแค่นี้ครับสั้นๆใช่ครับ ไม่มีแล้วครับ
อยากทำอะไรก็ทำ
อยากทำอะไรก็ทำ
ส่วนใครอยากได้ปฏิทินยังแจกกันต่อเนื่องนะคะ รอติดตามรายละเอียดได้ทุกแพลตฟอร์มของช่อง 7HD ค่ะเอามหาชัยก็มารอกันแน่นห้างเลยค่ะ ซึ่งยูโรและพิ้งค์พลอยก็นำทีมเพื่อนๆนักแสดงมาพร้อมปฏิทินสวยๆส่งมอบให้ถึงมือ งานนี้ได้มีโอกาสเช็คกระแสและ feedback ของตัวเอง ทุกคนก็ปลื้มมากเรียกได้ว่าแจกลายเซ็นกันรัวๆเลยค่ะ
ชื่นใจมากแฟนๆมากันล้นหลามนะครับ
ครั้งแรกที่มาแจกปฏิทินก็ทุกคนก็น่ารักมากเลยค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาเจอกับทุกๆคนค่ะ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาหาแล้วก็มารับปฏิทินจากพวกเราค่ะ
ปิดเคหาสน์นางคอย EP 9 คืนนี้เราจะได้เห็นกุ้งใส่ชุดบ้าบ่ายะหยาแบบเต็มยศเลยค่ะ ซึ่งสาวพิ้งค์พลอยปภาวดีที่วันก่อนเข้ามาสวัสดีปีใหม่ที่ช่อง 7HD ก็เลยรีบมา spoil แฟนๆว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่กุ้งใส่ชุดนี้แล้วแล้วก็มีเรื่องให้ต้องลงไปใต้ดินอีกแล้ว หรือจะเปิดปมความลับอะไรใหม่หรือเปล่ารอติดตามให้กำลังใจเธอกันด้วยนะคะ
สวยมากเลยค่ะ คือได้มีโอกาสใส่ตอนวัน fitting ด้วยค่ะ แต่คือวัน fitting ก็คือพี่เจ้าของร้านนะคะมาจากภูเก็ตเลยมาจากใต้เลยค่ะ แล้วก็มาใส่ชุดให้เรา ใส่หัวใส่เครื่องจะบอกว่าหนักมากคือเป็นทองแท้หมดเลยค่ะที่เขาใส่ให้ เราต้องใส่ช้องข้างในค่ะแล้วก็ตีผมขึ้นมาเพื่อให้รับกับไออันที่ใส่บนหัวข้างบนค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลา มากๆเลย สนุกมากแน่นอนอยากให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วย เพราะว่าหนูบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเกิดว่าลงไปใต้เคหาสน์เมื่อไหร่คือ เรื่องเหมือนเพิ่งเริ่ม เพราะว่ามันจะมีความลับมากมายเลยค่ะอยู่ใต้เคหาสน์
และอีกฉากระทึกที่ทั้งพิ้งค์พลอย บูมกิดก้อง แท็กทีมกับโอ๊ตรัตที แบมแบมนัสมน ต้องมาหลบกระสุนห่าใหญ่จากแก๊งโจรในป่า ซึ่งเบื้องหลังพิ้งค์พลอยบอกว่าลุ้นกว่าอีกค่ะ เพราะต้องดูคิวที่พี่ๆทีมงานเขาฝังกระสุนเอฟเฟกต์เอาไว้ให้ดีๆด้วย ถ้าอยากรู้ว่าแก๊งนี้เขาต้องหนีเพราะอะไรรอชมนะคะ
นั่นแหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นก่อนจะลงไปข้างล่างอย่างจริงจังด้วยการแบบว่าบู๊ล้างผลาญของ3กลุ่มนะคะ เราอ่ะมีคิวเยอะมากเลยค่ะอันนั้นตอนนั้นพี่ออสให้ซ้อมแบบ 5-6 ซีนทีเดียวเลยแล้วใช่ค่ะรวบทีเดียวเลยเพราะว่ามันเป็นซีนต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ่าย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 เสร็จปุ๊บอันนั้นไม่เท่าไหร่เจอเอฟเฟกต์ก้มหน้าอย่างเดียวเลยค่ะ เราเน้นแบบว่ามุดอย่างนี้อย่างเดียวเลยค่ะหนี
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก